สวัสดีค่ะฝ้าย Asamask92 อีกค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่กับการเล่นเกม Demo นะคะ จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เห็นแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจมาก คือดูจากตัวอย่างเนี่ย คือรูปมันดูเก๋มากเลยนะมันเป็นดูเป็นรูปแบบการ์ตูนฝรั่งอะไรเงี้ยแบบตาสดใสน่ารัก แต่ว่าดูภาพรอบๆนะคะก็จะเห็นได้ว่า เธอสามารถแปลงได้อีกหลายโฉมหน้ามากๆนะคะ ก็เป็นเกมที่ดูตัวอย่างแล้วรู้สึกว่าเออน่าสนใจมากพล็อตดูแปลกดี โดดเด่นจากเกมผีอื่นๆที่เห็นมานะ ก็เลยอยากจะมาลองเล่น Demo ดูสักหน่อยว่าเป็นยังไง ก็มาลองเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะโรคจิตอยู่นะ <laughs> มาลองดูกันค่ะ ตอนที่1ฮีโร่กับเจ้าหญิง
You're on a path in the woods,
คุณกำลังอยู่ในเส้นทางใน ป่า
and at the end of that path
ปลายทางเป็น cabin
is a cabin. And in the basement of that cabin
ที่ใต้ดินของ cabin มีเจ้าหญิง
is a princess. You're here to slay her.
คุณมาที่นี่เพื่อที่จะฆ่า เธอ
If you don't,
ถ้าคุณไม่ท ำ
it will be the end of the world.
จะเป็นจุดจบของโลก อ๋อ มี อุ้ย มีให้เลือกเยอะมาก โอ้ย มีตัวเลือกให้เยอะมากเลยนี่ เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะตอบอะไร เดี๋ยว Fai จะตอบอันนี้นะคะ ก็คือไม่คิดบ้างเหรอว่าที่เธอทำให้โลกนี้จบลงอ่ะ เพราะว่าเธอโดนขังอยู่ใน cabin
While I appreciate the mental exercise, we are running up against a bit of a ticking clock.
ฉันขอบคุณสำหรับการใช้สมองประลองปัญญา แต่เรากำลังใช้เวลาหมดไปแล้วกับการอะไรพวกนี้
Nevertheless, let me assure you, the princess is locked up because she's dangerous. She is not dangerous because she's locked up.
และ ฉันยืนยันกับคุณว่าเจ้าหญิงโดนขังก็เพราะว่าเธอเป็นตัวอันตรายจริงๆ ไม่ใช่ว่าเธออันตรายเพราะว่าเธอโดนขังอยู่
And before you decide to waste even more of our time by asking how we know that, let me suggest a more pragmatic lens through which to view this situation.
ขอที่คุณตัดสินใจทำให้ เราเสียเวลาไป มากกว่านี้ ขอให้ฉันได้ลองเสนอการมุมมองอีกมุมหนึ่งในสถานการณ์นี้ดู
Causality doesn't matter here, because the end result is the same no matter what led us up to this point. If the princess leaves the cabin, the world will end, and there is no changing that.
การสูญเสียไม่ใช่สิ่งสำคัญในเรื่องนี้นะคะ ก็คือยังไงไม่ว่าเราจะเลือกอะไรก็ตามอ่ะ ก็จะไปสู่ปลายทางเดียวกันหมด ผลลัพธ์เป็นแบบเดียวกันหมด ก็คือถ้าเจ้าหญิงหนีออกจากเคบินได้ โลกจะถึงจุดจบ จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องนั้นได้
It's no use arguing semantics over a metaphorical chicken or egg, because the egg is hatched and it's about to ruin everything.
ไม่จำเป็นที่จะต้องถกเถียงกันว่า ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดก่อนกัน มันก็คือการที่มันจะพังทุกอย่าง
Unless, of course, you do your job
และแน่นอนหน้าที่ ของคุณก็คือการฆ่าเธอ
and slay.
ชื่อเกมคือ Slay the Princess นะคะ ก็คือให้เราฆ่า แล้วไปที่ cabin เลยมะไปเลยขี้เกียจคุยละเย่
You make your way up the short path to the cabin.
คุณก็ค่อยเดินขึ้นไปตามทางที่ ไปสู่ cabin
You'll find the princess within.
คุณจะเจอเจ้าหญิงอยู่ข้างใน
A warning before you go any further.
คำเตือนก่อนที่คุณจะเดินเข้าไปใกล้ยิ่งกว่านี้
She will lie,
เธอจะโกหก
she will cheat, and she will do everything in her power to stop you from slaying her.
เธอจะหลอกลวง เ ธอทำทุกอย่าง ในพลัง ของเธอที่จะหยุดคุณไม่ให้ ฆ่าเธอ
Don't believe a word she says.
อย่าเชื่อในคำพูดของเธอที่เธอพูด
We're not going to go through with this, right? She's a princess. We're supposed to save princesses, not slay them.
อันนี้เป็นเสียงของเรานะเราเป็นฮีโร่คือเราไม่จำเป็นต้องทำเรื่องนี้จริงๆหรอเธอเป็นเจ้าหญิงนะไม่ใช่ว่าเราควรที่จะมาช่วยเจ้าหญิงไม่ได้ฆ่าเขาหรือเปล่า
Ignore him. He doesn't know what he's talking about.
อ๋อไม่ใช่มันมีเสียงระหว่างคนบรรยายกับเสียงของฮีโร่มาคุยกับเราค่ะไม่ต้องสนใจเขาเขาไม่รู้ว่าเขากำลังพูดอะไรอยู่ ก็มีทางเดินไป cabin ต่อ
The interior of the cabin is almost entirely bare. The air is stale and musty, and the floor and walls are painted in a fine layer of dust. The only furniture of note is a plain wooden table. Perched on that table is a pristine blade.
ก็คือการตกแต่งก็ คือโล่งมากไม่มีอะไรเลย แล้วก็มีบนโต๊ะมีมีดอยู่อันหนึ่ง
The blade is your implement.
ไอ้ มีดเนี่ยก็คือที่
You'll need it if you want to do this right.
เราต้องมา เอาเพื่อใช้ฆ่าเจ้าหญิง
You take the blade from the table.
เอามีดแล้ว
It'd be rather difficult to slay the princess and save the world without it.
ถ้าคุณ ไม่มีมีดคุณจะฆ่าเจ้าหญิงได้ยากมากเลยจะช่วยโลกมันไม่ได้ เข้าไปชั้นใต้ดินซึ่งมีเจ้าหญิงรออยู่
The door to the basement creaks open, revealing a staircase faintly illuminated by an unseen light in the room below.
ประตูสู่ชั้นใต้ดิน เปิดออก
This is an oppressive place. The air feels heavy and damp, a hint of rot filtering from the ancient wood.
ก็คือบรรยากาศหดหู่มากมีแสง
If the princess really lives here,
ลอดลงมาจากชั้นใต้ดินนะคะแล้วก็คือมี
slaying her is probably doing her a favor.
กลิ่นแบบเหมือนเหม็นเน่าแบบลอยอยู่ในแบบไม้เก่าอะไรเงี้ยถ้าเจ้าหญิงอาศัยอยู่ที่นี่จริงอ่ะการฆ่าเธออาจจะเป็นการช่วยเธอก็ได้
Her voice carries up the stairs.
เสียงของเธอลอยขึ้นมาจากบันได
Who's there?
เสียงดูโหดนะใครน่ะ
She sounds
เธอฟังดูอันตราย
dangerous. It's almost as if she's the one in charge down here.
ฟังดูเหมือนเธอแบบ เป็นคนคุมชั้นล่างอยู่ที่นี่ นี่เสียงของฮีโร่เป็น คนพูด
Don't let it fool you.
อย่าให้มันหลอก
It's all part of the manipulation.
คุณ ทุกอย่างก็เพื่อการควบคุมคุณทั้งนั้น
Good.
อ่ะไม่ต้อง ตอบ
You're still listening to reason.
ดีมากคุณยังมีเหตุผลอยู่
You walk down the stairs
คุณเดินลงไปข้างล่าง
and lock eyes with the princess.
สบตากับเจ้าหญิง มีโซ่
There's a heavy chain around her wrist,
ล้อมรอบข้อมือของเธออยู่
binding her to the far wall of the basement.
ก็คือล็อกไว้อยู่ที่กำแพงใต้ดิน
She's so coldly beautiful.
เธอดูเป็นแบบว่าสวยเยือก
Is she really a threat to the world?
เย็น เธอจะเป็นภัยคุกคามกับโลกนี้จริงๆงั้นหรอ เป็นเสียงของฮีโร่ดังขึ้นมานะ คะ
Focus on the task at hand.
สนใจแค่หน้าที่ที่แบบตรงหน้าก็พอ
And there you are.
คุณ มาถึงแล้ว
Are you here to kill me or something?
คุณมาที่นี่เพื่อที่จะฆ่าฉันงั้นหรอ ใช่ฉันมาที่เพื่อจะ
That isn't a good idea.
ฆ่าคุณ นี่ไม่ใช่ไอเดียที่ ดี เลย
Just drop the knife, and maybe the two of us can talk things out.
แค่ ทิ้งมีดลงบางทีพวกเรา อาจจะคู่อาจจะคุยกันหาทางออกจากเรื่องนี้ได้
She's right, we shouldn't. We should just drop the blade.
เธอพูดถูก ไม่ควรที่จะฆ่าเราควรที่วางมีดลงคือเสียงฮีโร่บอกเรา มานะคะ
Don't you dare.
ไอ้ผู้บรรยายก็บอกว่าอย่าทำ Don't you dare
It's fine. We can decide what we want to do after we talk to her.
เราสามารถ ตัดสินใจได้หลังที่เรา คุยกับเธอบางทีเธออาจจะ
Maybe she really is a monster.
เป็น monster จริงๆก็ได้
Killing someone in cold blood isn't very becoming of us.
แต่การฆ่าคนแบบอย่างเลือดเย็นไม่ใช่แบบที่เราอยากจะเป็นแบบนั้นคือเสียงของฮีโร่คือเป็นเสียงคนดีกับเสียงคนไม่ดีหรือเปล่า ไม่เรายัง
You ignore the trembling in your hands and tighten your grip on the blade.
ไม่ชัวร์เรา จับมีดให้แน่น ขึ้น คุณมองข้ามมือที่สั่นของคุณแล้วก็จับมีดให้แน่นขึ้น
You poor thing.
คนที่น่า สงสารมือของคุณสั่นหมดแล้วคุณกลัวฉันงั้นเหรอ
Your hands are shaking. Are you scared of me?
ใช่คุณ ควรที่จะกลัวฉัน
Because you should be.
You step forward, your grip on the blade tightening as you steel your resolve.
คุณเดิน ไปข้างหน้า จับมีด แน่นขึ้น พยายามว่าตั้งปณิธานว่าจะต้องทำมันให้สำเร็จ
I'm probably chained up in this basement for a reason, right?
ฉันอาจจะ โดนขังอยู่ที่นี่
And if that knife is the only weapon you have,
เพราะมีเหตุผลด้วยบางอย่างใช่ไหมแต่ถ้ามีด
you'll have to get close enough to use it.
นั่นคืออาวุธเดียวของคุณแล้วก็ คุณก็ต้องเข้ามาให้ใกล้กว่านี้เพื่อที่จะใช้มัน
So, you should just drop it. Best not to risk finding out what I can do.
ฉะนั้นคุณควรที่จะทิ้งมันลง ไม่ควรเสี่ยงรู้ว่าฉันทำอะไรได้บ้าง
Do you hear the conviction in her voice? Do you see the razor sharpness in her gaze? I don't think she's bluffing.
คุณได้ยินเสียงที่ดูมั่นใจของเธอนั่นไหม ดูสายตาเฉียบคมของเธอนั่นสิ ฉันไม่คิดว่าเธอกำลังบัฟไม่เสียงจากฮีโร่นะคะ
She's unarmed. If you hesitate now, it'll be too late.
เธอไม่มี อาวุธ ถ้าคุณลังเลตอนนี้มันจะสายเกินไป
End this.
จบเรื่องนี้ซะ นี่คือเสียงจากทางฝั่งผู้บรรยาย ถ้าคุยน่าจะโดนกล่อม ฉันจะไม่ทิ้งมีด
Then I'm not talking to you.
ถ้าอย่างไรฉันไม่คุยกับคุณ
You stare at the princess,
คุณจ้องเจ้าหญิง
squinting.
อะไรนะด้วยว่าพินิจพิจารณา
She squints back.
เธอก็เลยแบบว่าจ้องเรา กลับ
The two of you are going to do this forever, aren't you?
พวกคุณสองคนจะทำแบบนี้ไปตลอดกาลอย่างนั้นเหรอ
You squint even harder.
Squint even harder แข่งกันจับตาเฮ้ยได้ achievement เธอก็ยังเคยทำกลับมา
So does she. At least nobody's dying right now.
อย่างน้อยตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตาย
You're going to have to make a choice.
คุณจะต้องตัดสินใจ คุณจะจ้องอย่างนี้ต่อไปไม่ได้
You can't keep squinting forever.
จะต้องมีใครสักคนที่กระพริบตา
Eventually, someone...
เหลือสองทางเลือกค่ะ คือทิ้งมีดลงกับ Slay the Princess ก็มา Slay the Princess กันเถอะ เย้
Doubt, unfortunately, clouds your thoughts as you attempt to run her through.
ความสงสัย โชคร้าย ปกคลุมความคิดของคุณขณะที่คุณหนบวิ่งไปหาเธอ
A moment of distraction and hesitation is all she needed to sidestep your thrust and deliver a catastrophic blow to your jaw.
ขณะที่ กำลังลังเล เธอ ก็ เหมือนหลบ แล้วสวน กลับหรือเปล่าไปที่หอเหงือกของเรา เจ้า หญิงนักบูค่ะ
It feels like you've been hit with a sledgehammer.
ที่เหมือนคุณ โดน
You can feel bone grinding on bone where your jaw has been fractured.
ทุบด้วย ค้อนเหล็ก คุณรู้สึกเหมือนกระดูกเหมือนกับเหมือนลวดร้าวอะไรอะ
Holy shit, that hurts!
Holy shit เจ็บมาก
Though she's unarmed, the shock of that first strike is enough to stagger you, putting you and the princess on somewhat equal footing.
แต่เธอไม่มีอาวุธ จริงๆ มันเป็นการประลองอยู่ดีเป็นการประลองเฉย
Your blade slashes through the air again and again, and her fists connect with your body as many times or more,
โอ้โห เจ้าหญิงโหดมาก ค่ะ คุณพยายามที่จะ ใช้มีดแบบว่า แทง ไปอะไรเงี้ย
each impact as heavy as that first
เธอก็ต่อย สวนกันมาหลายครั้ง
bone-crushing hit.
ทำให้แบบกระดูกของเราเหมือนเริ่มพังขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันเริ่มแบบหัก
We can still turn this around.
แล้วยังถอยกลับไปได้ฮีโร่บอก ไม่เราต้องจบ
You and the princess stare at each other,
คุณกับเจ้าหญิงจบตากันละกัน
both gasping for breath, equally exhausted.
ทั้งสองฝั่งหายใจเหนื่อย หอบ
You probably won't make it out of here alive,
คุณอาจจะออกไปจากที่นี่อย่างมีชีวิตไม่ได้
but you can at least make sure that she won't make it out of here
แต่อย่างน้อยเธอก็ ต้องทำให้คุณ ต้องทำให้เธอมัน
either.
เราก็ต้องทำให้มั่นใจว่าเธอจะไม่ออกไปจากที่นี่ได้เหมือนกัน
Excuse me?
เดี๋ยวก่อนหมายความยัง ไง
Do you think this is what I wanted to happen?
นี่คุณคิดว่าฉันคือสิ่งฉันต้องการให้มันเกิดขึ้นนั่นหรอ
I have a duty to state the facts of the situation, and honestly, it's a miracle anyone is still standing right now.
ฉันมีแค่ หน้าที่ที่จะพูดถึงสถานการณ์นี้ อย่างความเป็น จริงและซื่อตรง มันคงจะเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์มากถ้าเกิดยังมีใครยังยืนอยู่ตอนนี้ได้อีก
Can you not feel all those ruptured organs? The two of you clash for the final time.
ก็คือ
You feel your ribs break as she delivers a heavy blow, but you push through the pain,
เราทั้งคู่ก็ยังแบบ ต่อยตีกันนะ คะ ก็คือเราอะไรก็คือเรา บอบช้ำมากเพราะเธอต่อยแรงมาก
falling forward and sinking your blade deep into the princess's heart.
แต่เราก็คือมองผ่านความเจ็บปวดของเราแล้วก็เอามีดปักไปที่หัวใจของเจ้าหญิงได้ในที่สุดสักที
Oh.
โอ้
The two of you fall to the floor.
คุณทั้งคู่ร่วงลงที่พื้น
This was fun.
นี่ What fun สนุก
The princess gasps,
เจ้าหญิงเหรอ หายใจ
her voice an unhealthy rasp as her lungs start to fill with
เฮือก ขณะที่ปอดของเธอเต็มไปด้วยเลือด
You put up more of a fight than I thought you would.
คุณทำให้ฉันเนี่ยจะ ต้องสู้มากกว่าที่คิด
But I have to wonder.
แต่ฉันก็ต้องสงสัย
Do you really think this is the end?
คุณคิดจริงๆเหรอว่านี่เป็นจุดจบ
There it is again. That razor-sharp look in her eyes and the terrifying conviction in her words.
อีกแล้วสายตาอัน เฉียบคมในดวงตาของเธอ ดูมั่นใจกับคำพูดของเธอเอง
But you don't have the time to worry over such things.
แต่คุณไม่มีเวลาที่จะกังวลกับเรื่องนี้
Everything goes black,
ทุกอย่าง
and you die.
มืดลงและคุณก็ตายเด้จบอ่ะมีตอนที่2ต่อค่ะ The Adversary Adversary นี่เหมือนแปลว่าลูกน้องอะไรอย่างงี้ปะ
You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin.
เหมือนซ้ำประโยคเดิม คือกำลัง
And in the basement of that cabin,
ไปที่ cabin เพื่อมีเจ้าหญิง อยู่
you're here to slay her.
มาที่นี่เพื่อที่ฆ่าเธอ
If you don't...
ถ้าคุณไม่ทำโลกจะจบลง อีกแล้วเหรอ
A terrible sense of deja vu.
ฉันรู้สึก เหมือนมันเป็นเดจา วู
No, you don't have that. This is the first time either of us have been here.
เดจาวูอะไรล่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาทำเรื่องนี้ กัน
If he doesn't remember what happened, then maybe it's best to keep it that way.
ถ้าคุณจำไม่ได้ว่าอะไรเกิดขึ้น บางทีอาจจะดีนะถ้าเราทำไม่เป็นเรื่องนี้ต่อ ไป
You know I can hear you, right? It's going to be a lot harder than you think to keep secrets from me. That's fine. It doesn't matter if he can hear us. The only thing that matters, that's the spirit. There's no point.
เออ มีความเล่นซ้ำๆ ถ้าเราถอยหลัง กลับเป็นยังไง
We can't just leave.
เราไปจากที่นี่ไม่ได้
We're supposed to fight her.
เราควรที่จะสู้กับเธอ คุณจะไปไหน
Where are you going? Seriously? You're just going to
เอาจริงดิ คุณจะหัน หลังแล้วไปงั้นเหรอ
turn around and leave?
คุณ รู้เหรอคุณจะไปที่ไหน
Do you even know?
ถ้าเราถอยกลับล่ะ
Fine. I suppose you just
ก็ได้
quietly continue down the path away from the cabin.
คุณเริ่มต้นที่จะเดินไปจาก cabin
That's strange.
แปลกจัง เลยแต่ทางก็
It looks like this path
ยังกลับมาที่ cabin อยู่ดี
also leads to the cabin.
ช่างสะดวก สบายจริงทุกอย่างกลับมาที่ track เดิมอีกครั้งหนึ่ง
How convenient. Everything's back on track again.
ในที่สุดเรา ก็ได้รับการช่วยชีวิตอีก
Maybe the world can still
ครั้งเราจะได้ช่วยโลกอีกครั้ง
after all.
<laughs> ก็คือไม่มีทางเลือก ลองหันหลัง กลับดิ
Really keen on wasting everyone's time, aren't you?
เราจะยัง ไม่ลองเข้า cabin
It's remarkably selfish, if you ask me. Your silence is deafening.
ลองถอยลงมา อีกรอบ เราจะไม่ลองเข้า cabin ละ
But fine, you turn around and
ก็ได้ คุณหันหลังกลับแล้ว กลับไปทางที่คุณกลับมา
trek back down the path you came.
ได้ กลับมาที่ cabin อีกครั้งค่ะ
Oh, would you look at that? I guarantee.
โอเค ได้
There's always a choice.
วะ ลองไม่
Let me tell you right now that you're making the wrong one for pretty much every...
เข้า cabin ดู
And here we go. As you trudge into the... At first, it's little flickers out of the corner of your eyes. But as you focus on your surroundings, you start to realize that those flickers
ว้า ย ก็คื อ
weren't just a trick
คราวนี้เจอ เป็น cabin มากมายรอเราอยู่ค่ะ
of light.
ก็คือทุก cabin มีเจ้าเหี้ยน่ากลัวสัตว์
Every direction, there is a path and a cabin.
ก็คือไม่ว่าเราจะไปทางไหนก็ตาม cabin ก็ยังอยู่
And not just any cabin.
และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวก่อนนี่มันเกิดอะไรขึ้นเสียงของฮีโร่ดัง
Wait, what's going on?
ขึ้น
You're too stubborn for that, aren't you? You've doomed us all. You know that, right? You lose track of just how long you spend aimlessly tromping through the wilderness.
ได้ achievement อันที่ 2ค่ะ คุณหลงทางแล้วก็อยู่ ในป่า
It's not like any of that time spent lost in the woods really matters, because it isn't long before the world ends and everyone dies.
แต่ว่า ก็ไม่นานเท่าไหร่เพราะไม่นานอาจารย์โลกก็จบลงแล้วทุกคนก็ตาย <laughs> To be continue อ๋อมีให้เราเล่น2ตอน แต่ก็ดูเป็นเกมที่เหมือนน่าจะเดี๋ยวลองเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน อ่ะกลับมาที่หน้าเริ่มต้นอีกครั้ง เดี๋ยวลองเล่นดูนะอาจจะลองเลือกอันอื่นที่มันต่างออกไป ไปเลยแล้วกันเข้าไปที่ cabin เลยแล้วไม่เครียดคุยกับ ไอ้
You make your way up the warning.
คนบรรยายละ
She will. We're not going to ignore. The interior of the cabin is almost entirely bare.
เมื่อกี้ เรา หยิบมีด ก่อนเดี๋ยวคราวนี้ลองไม่หยิบ
The door to the basement creaks open, her voice soft.
Hello? Is someone there?
สวัสดี มีใครมางั้นเหรอ
It's hypnotizing. It's the kind of voice you only have to hear once to remember it for the rest of your life.
ดูเป็นเสียงที่จะสะกดจิตคุณได้เป็น เสียงที่คุณได้ยินครั้งหนึ่งแล้วจะจดจำไปตลอดชีวิตที่เหลือของคุณ เสียงของฮีโร่พอ
Don't let it fool you.
อย่าให้มันหลอกคุณได้
It's all part of the manipulation.
นี่เป็นส่วนของการสะกดจิตควบคุม
You're playing a dangerous game by coming here unarmed.
คุณกำลังเล่นเกมที่ อันตราย มาที่นี่โดยไม่มีอาวุธ
How many times do I have to tell you how
ฉันมาที่นี่เพื่อจะช่วยคุณ
dangerous?
Wait, really?
จริงเหรอคุณมาที่นี่มาช่วยฉัน
You're here to rescue me?
งั้นเหรอ
I was starting to think I'd be stuck down here forever.
ฉันก็นึกว่าฉันจะต้องติดอยู่ในที่นี่ตลอดไปซะแล้ว
Come downstairs.
เข้ามาลง ข้างล่างเร็วๆฉันอยากจะ
I want to see the face of my rescuer.
เห็นหน้าคนที่จะมาช่วยชีวิตฉัน เดี๋ยวนี้จะลองเล่นรูทคนดีดูนะคะ แล้วจะมาช่วยเจ้าหญิงจะไม่ทำลายเจ้าหญิง
You walk down the stairs and lock eyes with the princess.
คุณลงมาข้าง ล่างและสบตากับเจ้าหญิง ที่มีโซ่อยู่ล้อม
There's a heavy chain around her wrist.
รอบข้อมือ ของเธอ
She's beautiful.
เธอสวยมาก
How could someone like this be a threat to anyone?
ทำไมคนแบบ เธอจะเป็นภัยคุกคามกับใครได้ล่ะ
I am begging you to stay focused.
ฉันขอลองคุณให้ช่วยโฟกัส กับงานหน่อย
There's a lot riding on you here.
มีอีกคนไม่มาที่ต้องพึ่งพาคุณที่นี่
Hi. I can't believe you're here.
ให้ฉันไม่อยาก เชื่อเลยว่าคุณจะอยู่ที่นี่
I've been
ฉันรอให้
waiting for something like this to happen
มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาตั้งนานแล้ว
forever. I hope you brought something to deal with these chains.
ฉันหวังว่าคุณจะ เอาอะไรสักอย่างเพื่อที่จัดการโซ่พวกนี้
Don't do it. If she gets out of those chains, we're all one step closer to the end.
อย่าทำมัน ถ้าคุณออกจากโซ่พวก นั้นมาได้ โลกเราจะใกล้ถึงจุดจบมากขึ้น ขอฉันลองตรวจดูโซ่ หน่อยนะ
Only making this more difficult.
คือทำให้สิ่งยากขึ้นไปอีก
Thank you.
ขอบคุณ
Thank you.
ขอบคุณ
You're making a huge mistake.
คุณจะทำข้อผิดพลาดขนาดใหญ่
No, you're doing the right thing.
ไม่คุณทำสิ่งที่ถูกต้องเสียงฮีโร่ตอบกับ
You walk up to the chains binding the princess to the wall and give them a tug.
คุณเดินมาที่โซ่เจ้า หญิงที่ขัง อยู่กับ กำแพงแล้วก็พยายามดึงมัน
They're large and heavy,
มันใหญ่ แล้วก็หนักมาก
far too solid for you to even imagine trying to break them apart.
หนักเกินกว่าที่คุณ จะทำลาย มันให้แตกออก
I'm guessing you don't have the key?
ดูเหมือนคุณไม่มีกุญแจ
Maybe it's somewhere upstairs.
อาจจะมีอยู่ข้างบนสักแห่ง
Doubtful. Whoever locked the princess away down here intended for her to never see the light of day.
สงสัย
They wouldn't have just
คนที่ ขังเจ้าหญิงไว้ เขาคงจะทิ้งกุญแจไว้
left the key to her chains somewhere in the cabin.
คุณหรอกนะ
Okay.
เดี๋ยวฉันจะลองขึ้น ไปดูข้างบนหน่อยนะคะ
I'll be here.
จะลอง หากุญแจให้
Good luck.
ถ้าไม่มีจะเอามีดลงมาทำลายอีโซ่นี้ดูละกัน ฉันจะรออยู่ที่นี่โชคดีนะคะ
You attempt to make your way out of the basement, but the door at the top of the stairs slams shut. You hear the click of a lock sliding into place.
ประตูโดนปิด แล้วก็แบบมีคนขังเราไว้ข้าง นอก
Is someone else here?
มีคนอยู่ข้างนอกงั้นเหรอ
Your shouts and pleas are met with silence.
คุณตะโกนแต่ว่าไม่มีใครตอบกลับ มา
I'll repeat myself once again.
ฉันตะโกนฉันย้ำอีกครั้ง
You're here to slay the princess,
หนึ่งคุณต้องฆ่าเจ้าหญิง ไม่อย่างคุณจะไปจากที่ นี่ไม่ได้จนกว่าหน้าที่จะ
and you won't leave until
จบลง
you try the door,
พยายาม จะเปิดประตูแต่ว่าประตูโดนล็อกจากข้างนอก
but it's locked from the outside.
กลับไปที่ข้างล่าง
You make your way to the bottom of the stairs. This would have been so much easier
คงจะง่ายถ้าเรามีมีด
if you'd just taken Easier for whom?
ตั้งแต่แรก ง่ายเพื่ออะไร ง่ายเพื่อใคร
Easier for everyone.
ง่ายเพื่อทุกคน
Look at the mess you...
ก็คือถ้าเรามีมีดตั้งแต่แรกเราอาจจะทำอะไรสักอย่างได้อะไรเงี้ย
I heard the door slam.
จะได้ยินประตูปิด ลงพวกเขา
They locked you down here too, didn't they?
ขังคุณในข้างล่างด้วยงั้นเหรอ ใช่ไหม
There's a slight panic rising in the princess's voice.
เจ้าหญิงดู แบบ panic อะไรเงี้ยดูตกใจตื่น ตระหนก
If I could just get out of these chains, I know we could force our way out of here together.
ฉันนึกว่าถ้าฉันเอาโซ่จากอันนี้จากมือฉันได้ ฉันคิดว่าเราจะสามารถเหมือนกับตะลุยออกไปด้วยกันทั้งคู่ได้
She barely hesitates before raising her arm to her mouth, her teeth tearing through her limb with the determination of a trapped wolf.
อ้าว อยู่ดีๆก็กัดมื อ ไอ้เหี้ย น่ากลัวสัส
As she rips her flesh from her bone, a sound comes from behind you, the clang of bouncing metal.
เธอก็เลย ก็เป็นไอเดียที่ดี
It's the blade from upstairs.
อยู่ดีก็มีมีด
You're not sure how it made its way down here, but if there's a time to strike, it's now.
จากข้าง บนร่วงลงมา คุณไม่แน่ใจ ว่ามันร่วงลงมาได้ยังไงได้เหมือนดูเหมือนได้เวลาที่คุณจะโจมตีเจ้าหญิงแล้วตอนนี้ แหละ
Or we could use it to free her.
หรืออาจจะใช้มันเพื่อที่จะทำให้เธอเป็นอิสระ ก็ได้
You won't like what happens if you do that.
คุณจะไม่ ชอบสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณทำแบบนั้นอุ้ยมีทางเลือกเดียวคือ save the princess อ่ะก็ save the princess สิ
<sighs> Fine.
อ่ะเอาเลย
Against your better judgment, you place the blade against the ragged, self-inflicted wound on the princess's arm,
ช่วยเจ้าหญิงหั่นมือค่ะ โอ้โห เจ้าหญิงดูไม่เจ็บเลยนะดูตาดูนะดูโตนะ
just above the uneven cut into her flesh.
คุณตัดเนื้อของเธอ
The blade is sharp, and it takes little effort to crack through the bone of her arm.
ทำไมเจ้า หญิงดูไม่รู้สึก อะไรเลยอ่ะ
Her limb falls to the ground, and the heavy... She didn't so much as utter a sound through the whole ordeal.
เธอไม่ร้องเลยในระหว่างสิ่งที่ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นทั้งหมด
No, she didn't.
ไม่ เธอไม่ร้อง
She smiles softly as her gaze meets yours,
เธอยิ้ม เมื่อเธอสบตากับคุณเลือด ไหลออกมาจากมื
blood from her wounded arm dripping rhythmically to the ground.
อ หยดติ๋งติ๋งลงบนพื้นอย่างเป็นจังหวะ
How is she still smiling after everything?
ทำไมเธอถึงยิ้มได้ล่ะจากที่เกิดเรื่องพวก นี้
It's like she isn't even bothered by what just happened.
เธอ ดูไม่แคร์กับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนี่คือฮีโร่พูดนะคะ
Thank you.
ขอบคุณ ตอนนี้เราออกจากที่นี่กันเถอะ
Now let's get out of here.
No, we won't have any of that. The stakes are too high.
เรา
You can't just let her escape into the world.
ปล่อยเธอให้หนีไปเข้าไปในโลกนี้ไม่ได้
No, I can't just let her escape into the world. As the princess approaches the bottom stair, your body steps forward and raises the blade.
ขณะที่เจ้าหญิงกำลังไปที่บันไดร่างกายของเราเองก็เหมือนขยับไปข้างหน้าแล้วก็ยกมีดขึ้นเหมือนเราโดนบังคับเหรอเหมือนเราโดนบังคับอยู่
Wait, this isn't fair.
เดี๋ยวก่อนนี่ไม่แฟร์เลยคุณทำแบบนี้ไม่ได้
You can't just do that. Watch me.
ดูฉัน
What are you doing?
คุณจะทำอะไรน่ะว้าย slay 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 princess เฮ้ยมีเตือนเธออยู่อ่ะเตือนเธอ
Stop that.
หยุดไหนหยุดเรื่องนั้น
Something's come over you, hasn't
มีอะไรบางอย่างก็คุมคุณอยู่ใช่
it?
ไหม
You know you don't have to do this, right?
คุณรู้ใช่ ไหมคุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
Your body lunges forward, the blade held low, ready to sink into her heart.
ร่างกายของคุณพุ่งไปข้าง หน้า กวัดแกว่งดาบเตรียมที่จะฝังมันลงไปที่หัวใจของเธอ
But the princess dodges, stumbling back against the wall before the blade has a chance to connect.
แต่เจ้าหญิงหลบได้จ้า ก่อนที่มีดจะมีโอกาสโดนเธอ
Stop it! Stop trying to resist me.
หยุด มัน
I'm trying to get you out of here alive.
หยุดขัดขืนฉัน ฉันพยายามจะให้ทำให้คุณมีชีวิตออกไปจากที่นี่ได้ Slay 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 ต่อต้านต่อต้าน
The blade! Move the
มีดขยับสิขยับ
blade! As your body remains frozen in stubborn resistance, the princess takes a cautious step forward.
ร่างกายของคุณยังคงดื้อรั้น แบบไม่ ยอมขยับอะไร เงี้ยเจ้าหญิงค่อยๆเข้ามาใกล้ๆอย่างระมัดระวัง
We both know this
คุณรู้ไหมพวกเราไม่จำเป็นต้องทำเรื่องนี้
isn't you.
She nervously reaches towards you and takes the blade from your infuriatingly rigid hands.
หยิบมีดของเรา ไป ออกไปจากเธอหยิบมีดไปจากมือที่เราแข็งเกร็งของเรา
What are you?
จะทำอะไรน่ะ
I'm sorry.
ฉันขอโทษ ฉัน พยายามจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
I'll try to be quick.
ไอ้เหี้ย
She plunges it into your chest, tearing through flesh and sinew.
เธอ กระซวกเข้ามาที่หน้าอกของเรา
It is.
แต่คุณยังไม่ตาย
Oh no,
โอ้ไม่ฉันขอโทษ
I'm so sorry.
Stay strong. We can tough it out until it's done.
สู้ๆเราจะสามารถผ่านไปได้เพื่อเธอ
For her sake. For her sake?
For her sake อะไรกัน ล่ะ
Don't you start pretending that dying a painful death is some sort of
คุณกำลังจะตายจากความเจ็บปวด
heroic gesture.
ด้วยการ กระทำแสนฮีโร่ของเธอ
The two of you would literally do whatever. She sinks the blade into your chest again and again and again, and you feel every
ไม่ ว่าอะไรก็ตามเธอ ก็ แทง มีดมาที่อกของ เราซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณรู้สึกเหมือนทุกครั้งที่โดนแทง
inch of the burning pain that slices its way into your body.
เหมือนโดนเผาไหม้มีอะไรเผาเนื้อ ของเรา
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
ฉัน ขอโทษฉันขอโท ษ เป็นแบบว่าเกมโรคจิตจริงๆฉันไม่รู้วิธีใช้มีดใช่ไหม <laughs> ที่
She doesn't know how to use a knife, does she? Apparently not, though it doesn't matter how sloppy her knife work is, does it?
เหมือนจะเธอ จะไม่รู้จักวิธีใช้มีด
A stab wound is still a stab wound.
ยังไงก็ตาม ก็
It won't be long before you bleed out.
แผลโดนแทงก็ยังเป็นแผลโดนแทงอยู่ดี และมันก็จะไม่หยุด ก็คือไม่ว่ายังไงเลือดของคุณก็จะไหลออกมาหมดอยู่ดี
<laughs> I'm so sorry.
ฉันขอโทษ
With one last thrust of the knife,
เมื่อแทงมีครั้งสุดท้ายแขนของขาของคุณก็หมดแรงล้มลงไป
your legs give out beneath you. You collapse to the floor, your blood pooling around you, your limbs unresponsive.
ที่พื้น เลือดค่อยๆไหล ออกมาจากคุณ คุณขยับไม่ได้เจ้าหญิงจ้องมาที่
The princess stares down at your ruined chest as tears carve rivulets of pink down her blood-spattered cheeks.
คุณ ขณะที่น้ำตาไหลออกมาเป็นน้ำตาสีชมพูนะคะว่าน้ำตาที่เปื้อนเลือดค่ะ
It can't just end like this,
มันจบลงแบบนี้ไม่ได้หรือเปล่า
right? Oh, that's rich coming from you. As much as I'd prefer for things to have gone differently, I can't deny the reality of what's happened.
พวกคุณทั้งคู่ก็ ตัดสินใจคือเรากับ ฮีโร่ก็ตัดสินใจนะคะทุกอย่างจบลงแล้ว
Everything goes dark,
ทุกอย่างเริ่ม มืดขึ้นแล้วคุณก็ตาย
and you die.
ตอนที่สองเปลี่ยนไปค่ะ damsel นี่เหมือนการช่วยเจ้าหญิงในโชค
You're on a path in the woods, and at the end you're here to slay.
ร้ายอะไรอย่างนี้ป่ะ มา ประโยคเดิมค่ะ ต้องไปที่ cabin เลยละกัน
A warning. She will love. If only you... <laughs> Forget he... But he last... I think he just likes... I do. Sure, yeah. Don't pay their...
อ่ะไปต่อ
The interior of the cabin is clean and elegant, its stone walls draped in fine-threaded tapestries,
เอ้ย เฮ้ยข้างในเปลี่ยนใหม่ข้างในดูอลังการหรูหรางานไฮโซ
a prison befitting a royal prisoner.
มากขึ้น
The only furniture of note is an ornate...
มีมีดอยู่
The blade is your
คราวนี้ก็หยิบมีดเลยละกันเฮ้ยมีกระจกเหรอ อุ้ยมีกระจกด้วยรอบ นี้
You walk up to the wall next to the basement door.
คือเดินไปที่กำแพง
It's a wall. There isn't much to see.
มีกระจกแต่ว่า
What are you talking about?
มองอะไรไม่เห็นคุณพูดอะไรนี่มันไม่ได้กำแพงนี่
This isn't a wall.
มันกระจกอย่างน้อยก็
It's a mirror.
เป็นกระจกถ้า
Or at least it'll be a mirror once we wipe off that.
เราแบบว่า แบบ เช็ดรอยเปื้อนซะหน่อย
You reach forward and rub your hand against the cabin wall.
ได้ achievement
I hope you know how ridiculous you look right now. But there was a mirror a second ago. And now it's gone. Pity.
มันเคย เป็นกระจกแต่
We could have a feather out of place and now we'll never know.
ตอนนี้มันไม่ใช่ กระจกแล้ว
We can't gallantly sweep her off her feet if we have a feather out of place.
อ้าว ไอ้กระจกหายไป เอามีด
You take the blade from the table.
เฮ้ยดูมีการเปลี่ยนแปลง ทางเนื้อเรื่อง
It will be difficult to slay the princess and save the world without a weapon.
เหมือนตอนนี้ อยู่ในหอคอยหรือ เปล่ามันเห็นดวงดาวด้วยนะ
I suppose if we're to play the role of dashing knight, we... Hopefully it doesn't put her on edge. There's no use arguing over motivation.
อ่ะลองเข้าชั้นใต้ดินกัน โว
The door to the basement creaks open,
้ย
revealing an intricate stairwell.
ข้างในดูหรูหราอลังการมากเลยค่ะ
Gold-trimmed carpet glimmers in the light of the torches positioned along, but it's still a stone basement.
ชั้นใต้ดิน ดู ต้อนรับเราด้วยแสงไฟ
If the princess lives here, a soft voice carries up the...
Hello?
สวัสดีมีใคร
Is
Her voice!
อยู่มางั้นเหรอ
It's somehow even more beautiful than last time.
ดูเสียงเธอสิ ดูสวยงามยิ่งกว่าครั้งสุดท้ายที่ฉัน ได้ยินฉันคิดว่าเรากำลัง
I think we're in love.
ตกหลุมรัก
Okay, I'm with you that we should be doing whatever we can to save her. We don't even know the princess. Yes, for everyone's sake, you're not in love.
เหมือน ตอนที่สองมันจะมีเสียงอีกเสียงหนึ่งโผล่ขึ้นมาเป็นเสียงที่ได้เป็นผลจาก
Just remember that her charms are all part of the manipulation.
การเลือกจากตอนแรกนะ คะ ตอนแรกเราเหมือนกับค่อนข้างจะรักเจ้าหญิงมากเลยเพราะตอนนี้ก็เลยบอกว่าเป็นเสียงที่หลงรักเจ้าหญิงมาเลยมาเข้าแจมร่วมกับเรา
You walk down the stairs and lock eyes with the princess. My love, we're here to rescue you from your unjust and foul imprisonment.
My love เจ้าหญิงฉันจะ มาช่วยคุณจากการโดนขัง
You know she can't hear you,
คุณรู้ใช่ไหมคุณเธอไม่ได้ยิน
right?
คุณ
She may not be able to hear my words. Oh, your spirits.
I was so worried about you.
ฉันไม่กังวลเกี่ยวกับคุณแต่คุณ
You remember me, right?
จำฉันได้ใช่ไหม ว้าว The Damsel ไอ To be continue ค่ะ โอ้ ก็ดูเก๋ๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะเกม Slay the Princess เป็น demo ใครสนใจก็ไปลองโหลดเล่นกันได้เพราะที่เป็น demo เป็นตัวฟรีนะ ก็ไปลองกดดูว่าถ้าคุยตัวเลือกอื่นเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นอีก เจ้าหญิงจะ <laughs> แปลงร่างกันหรือเปล่า ก็เป็นไปได้อาจจะแปลงร่างนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะกลับมาเล่น The Walking Dead Season 3 กันต่อค่ะ บ๊ายบาย